วันนี้ผมจะสอนทุกคนแต่งตัวเป็นดาบพิฆาตอสูรบอกเลยว่าตัวตึงทั้งนั้น มีตัวอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ เอาละค่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะก็วันนี้นะครับอยู่กับพวกเรากันอีกแล้วไอ้ต้าวฟามร๊ากนะครับแต่ก็มาคนเดียวเหมือนเดิมครับ <laughs> พี่เป้ไม่ค่อยได้มานะครับก็ไปโผล่แล้วนะครับเอ่ออยู่ในคลิปไขความลับนะทุกคนสอนไอเทมความลับต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับก็เดี๋ยวจะชวนพี่เป้ไปเยอะๆนะครับในคลิปอ่าซีรีส์นั้นนะครับผมแล้วก็สำหรับซีรีส์สอนการแต่งตัวเนี่ยก็น่าจะเจอผมซะบ่อยมากกว่านะครับก็โอเควันนี้นะครับเราจะมาสอนนะครับแต่งตัวนะครับยังไงให้กลายเป็นดาบพิฆาตอสูรนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมมีมาสอนนะครับทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวแบ่งแล้วกันพอดีมีน้องๆในช่องเนี่ยเขาขอ มาเยอะเหมือนกันนะครับว่าดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมีตัวไหนบ้างก็คือมีอากาสะอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะมีโดมะมีก็คือผมจะแบ่งแล้วกันนะครับจริงๆว่า จะรวมเป็น part เดียวมันก็ดูแบบเออยาวเกินไปช่วงนี้นะครับก็คือผมมีเวลาแป๊บเดียวนะครับก็ <laughs> เดี๋ยวนี้นะครับผมสอนสี่ตัวที่เป็นอ่าเขาเรียกอะไรนักล่าพิฆาตอสูรก่อนแล้วกันก็คือเป็นนักดาบนะครับอ่าเป็นหน่วยพิฆาตอสูรนะครับแล้วก็เดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยผมจะสอนต่อนะครับอ่าอีกสี่ตัวนะครับเป็นอ่าเหล่าอสูรแล้วกันนะครับอ่า part นี้นะครับเป็นสี่ตัวเป็นนักล่าพิฆาตนักดาบพิฆาตอสูร <laughs> ผมก็พูดผิดอีกแล้วนะครับก็ part ต่อไปก็เป็นอสูรนะครับ part นี้เป็น หน่วยพิฆาตอสูรก่อน <laughs> โอเค ยังไม่ได้กินข้าวนะครับก็งงงเงินเงินก็พูดมั่วมึนๆนิดหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็โอเคครับมาที่ตัวแรกกันก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็ทุกคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนั่นก็คือมุอิจิโร่ครับมุอิจิโร่เนี่ยเป็นเสาหลัก อ่าหมอกนะครับผมแล้วก็เขาเรียกอะไรเป็นผู้สืบทอดปานตะวันด้วยนะครับถ้าใครไปดูการ์ตูนภาคล่าสุดมาแล้วก็สู้แบบ โอ้ชนะอสูรข้างขึ้นแบบง่ายๆเลยครับทุกคน easy จัดนะครับก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยผมฝากทุกคนนะครับขอร้องทุกคนนะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับช่วยกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับโอเคขอบคุณมากครับมาที่ตัวแรกครับผมมุอิจิโร่แล้วผมสำหรับใครที่กดเข้ามาในหน้านี้ไม่เป็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกก็คือกดรูปดินสอด้านขวาบนนะครับผมแล้วก็กดขีดสามขีดนะครับกดไอตัว Roblox เสื้อสีแดงแล้วกดขีดสามขีดแล้วคุณก็จะมาหน้านี้นะครับรหัสนะครับผมอันแรกเป็นเสื้อนะครับของมุอิจิโร่นะครับหนึ่งสามห้าสามเจ็ดห้าสองเจ็ดสามสี่สองครับอ่ะแล้วต่อไปก็เป็นกางเกงของมุอิจิโร่นะครับผมหนึ่งสามห้าสามเจ็ดห้าสามหนึ่งศูนย์ห้าสี่ครับต่อมานะผมเป็นทรงผมของมุอิจิโร่นะผมเนี่ยเป็นไงเหมือนเลยนะครับก็คือให้เขาเรียกอะไรอ่ะคนออกแบบโมเดลเขาออกแบบมาแบบอย่างเหมือนนะเป๊ะๆนะครับรหัสหนึ่งศูนย์หกแปดแปดศูนย์สี่สามหกสี่ศูนย์ต่อไปเป็นหน้าเวอร์เวอร์นะครับเรียกอะไรหน้าใจลอยของมุอิจิโร่แล้วกัน <laughs> มีน้องแซวหน้าใจลอยเหรอพี่ใช่ครับ หนึ่งสองสามหนึ่งศูนย์สามเจ็ดเก้าหนึ่งสองเก้าครับอ่านี่ครับผมก็หลังจากที่ความจำเขาจะกลับมาเนี่ยเขาก็ไม่ใจลอยอีกต่อไปนะครับมุอิจิโร่นะ เออผมไม่ spoil เยอะนะ <laughs> พูดแค่นี้แหละไปดูกันเองครับในการ์ตูน ต่อไปเป็นดาบของมุอิจิโร่ครับผมนี่ครับดาบประจำตัวของเขาเลยนะครับรหัส หนึ่งสามสี่เก้าแปดสี่แปดศูนย์แปดหกสามครับต่อไปครับผมเป็นตกแต่งเล็กๆน้อยๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ผมเป็นหมอกนะครับเป็นแบบควันลอยอยู่ข้างหน้านะครับก็รหัส หกห้าสามสองสามห้าสองเก้าศูนย์แปดครับ โอเคครับผมเพียงเท่านี้คุณก็กลายเป็นมุอิจิโร่นะครับเสาหลักปราณหมอกได้แล้วครับผมนี่เป็นไงเท่มากๆเลยนะผมใครอยากแต่งเป็นมุอิจิโร่จัดเลยครับผมเดี๋ยวผมลองใส่อิโมจิท่าเต้นดูนะว่ามุอิจิโร่จะเท่ขนาดไหน เดี๋ยวเซิร์ฟ ping เหรอ <laughs> เซิร์ฟ ping ครับทุกคน นี่ครับ มุอิจิโร่ต้องท่ายังไงอ่ะมันถึงจะเหมาะกับเขา นี่ท่านี้เหรอ มุอิจิโร่หัวเราะมุอิจิโร่ร้องไห้ ท่าไหนดีวะผมรู้แล้วมุอิจิโร่ต้องเต้นครับทุกคน นี่ดึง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  <laughs> มุอิจิโร่เต้นได้ทุกคนคิดดูแล้วกันหน้านิ่งๆอย่างนี้เออนี่นี่ได้หมดครับทุกคนก็แล้วแต่ทุกคนจะเอาไปเล่นนะครับจะเอาไป roleplay เป็นเหล่าหน่วยดาบพิฆาตอสูรก็กับเพื่อนก็ได้เช่นกันนะครับโอเคโอเคครับมาที่ตัวต่อไปครับทุกคนเป็นชิโนบุจังนะครับจังได้ไหม เออชิโนบุจังเลยเพราะเขาเป็นผู้หญิงเนาะรหัสครับผมรหัสอันแรกของชิโนบุครับผมเป็นใบหน้าของชิโนบุนะครับพร้อมดวงตาสีม่วงนะครับสวยมาก หนึ่งสองสามสองสี่สองเก้าเก้าหนึ่งห้าสี่ครับต่อไปเป็นแขนเสื้อของชิโนบุนะครับผมห้าหนึ่งเจ็ดสองสองห้าสองเก้าหกหนึ่งครับต่อมาเป็นเสื้อบวกกางเกงครับผมห้าหนึ่งเจ็ดสองสองสี่เก้าเก้าหกหนึ่งครับ สำหรับใครที่จำไม่ทันฟังไม่ทันเนี่ยก็สามารถกรอคลิปกลับไปได้หรือว่ากดหยุด stop ได้นะผมไม่มีปัญหาเลยนะครับ จำไว้จดไว้ให้ทันแล้วก็เอาไปเติมก็เรียกอะไรเอาไปใส่โค้ดใน ไอ ดี ของตัวเองนะครับต่อไปครับผมเป็นดาบปราณแมลงครับผมเป็นดาบของชิโนบุนะครับรหัส สี่สองสี่เก้าสองเก้าห้าสองห้าหก ต่อมาครับผมเป็นผีเสื้อบินรอบตัวครับผมนี่สวยงามมากเหมาะสำหรับเสาหลักแมลงสุดๆนะครับรหัส เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดสี่เจ็ดเก้าห้าสี่ห้า ต่อไปครับผมเป็นปอยผมด้านหน้านะผม เจ็ดสี่ห้าหกหกแปดเจ็ดสามสามหก เดี๋ยวอย่าเพิ่งแซวนะก็ใส่ใส่ใส่ครบก่อน <laughs> จะมาแซวตอนนี้ไม่ได้ชิโนบุจังต้องใส่ผมให้ครบก่อน นี่เห็นไหมใส่ครบแล้วก็สวยขึ้นมาทันทีนะครับผม ผมอีกอันครับผมผมด้านหลังนะครับ เจ็ดศูนย์หกสองหนึ่งสามสี่สี่สามสี่ และต่อไปเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับผมเป็นปิ่นปักผมรูปผีเสื้อนะผมอยู่ด้านหลังเห็นไหมฟิวเห็นไหมสวยมากรหัส ห้าหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง โอเคครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถกลายเป็นชิโนบุจังเสาหลักแมลงได้แล้วครับผมจากดาบพิฆาตอสูรนะครับเป็นไงน่ารักมากนะครับก็ถ้ามองข้างๆก็คือเหมือนมันจะเขาเรียกอะไร <laughs> ล้นๆนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะเพราะว่ามัน มันได้เท่านี้ทุกคน <laughs> เห็นไหมก็น่ารักอยู่นะเนี่ยถ้ามองมุมด้านหน้าก็คือน่ารักเลยมองมุมข้างก็โอเคแต่ถ้ามองด้านหลังเมื่อไหร่ก็คือหัวล้าน <laughs> อย่าแซวน้องเยอะนะเท่านี้ก็น้องก็สวยแล้วต่อไปก็ผมเป็นตัวละครที่ทุกคนขอกันเข้ามาเยอะมากนั่นก็คือไม่ใช่เสาหลักหรอกแต่เขาเรียกว่าอะไรเป็นตำนานของดาบพิฆาตอสูรเลยผู้ใช้ปานตะวันนะครับนั่นก็คือ โยริอิจิครับผมก็รหัสอันแรกครับผมเป็นเสื้อนะครับ สี่แปดสองห้ แปด ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า ครับ ต่อมาครับผมเป็นกางเกงของโยริอิจินะครับ รหัส สี่ แปด สอง ห้า เก้า สอง เก้า แปด หก สอง ครับ ต่อไปเป็นใบหน้าของโยริอิจิพร้อมมีปราณด้วยนะครับทุกคนนะ หน้าแบบเคร่งขรึมมาก รหัส หนึ่ง สาม สาม เก้า แปด เก้า หก หก เก้า หนึ่ง แปด ครับ ต่อไปเป็นทรงผมของโยริอิจินะครับ เป็นไง โคตรเหมือนนะครับผมบอกเลยว่าทรงผมนี้ออกแบบมาอย่างดีโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับผมรหัส เจ็ด สอง สาม สี่ เก้า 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 สอง สาม สอง ครับ และต่อมาครับผมเป็นดาบคาตานะของโยริอิจิครับผมสีแดงนะครับ รหัส เจ็ด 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 สาม เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สี่ สอง ครับ และสุดท้ายเลยแล้วผมที่ขาดไม่ได้บอกเลยว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเครื่องหมายสำหรับตระกูลนี้นะครับก็คือเขาเรียกอะไรผู้สืบทอดนะครับ นั่นก็คือต่างหูรูปไพ่ฮานาฟุดะนะครับผมนี่เลยครับก็รหัส หนึ่ง สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ สอง ห้า สอง หก ครับ นี่ก็ต่างหูจะมีแนบไว้ข้างหูนิดนึงนะครับ โอเคครับผมเพียงเท่านี้คุณก็สามารถกลายเป็นโยริอิจินะครับผมผู้ใช้ปราณตะวันได้แล้วครับ เป็นไงหล่อเท่มากโยริอิจิคุงนะครับ ก็เดี๋ยว รอบหน้าเนี่ยเอาไว้เป็นอสูรนะครับ ทุกคนก็จะมีโคคุชิโบด้วยนะครับ spoil ไว้ก่อนเลยว่ามีโคคุชิโบนะครับมาด้วยนะ <laughs> นี่ครับโยริจินะเท่มากเนี่ยใครเอาไปเล่น roleplay นี่ก็คือแบบ เข้าไปกดกิ่งบ้านไหนก็คือเขาเปิดต้อนรับหมดเลยอ่ะผมพูดเล่นครับอันนี้ <laughs> มันก็แล้วแต่บริบทอีกทีนะผมว่าเราไปในฐานะอะไร ถ้าไปเป็นโจรเนี่ยก็โดนเตะแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง และอีกตัวละครหนึ่งนะครับผมมีน้องๆขอกันเข้ามาเยอะเช่นกันครับผมนั่นก็คือโทมิโอกะกิยูนะครับผมหรือว่าเสาหลักปานวาลีนะครับเออเป็นอาจารย์เขาเรียกอะไรแรกๆของทันจิโร่ไม่ใช่อาจารย์หรอกเขาเรียกอะไรเป็นผู้ที่ช่วยชีวิตทันจิโร่ไว้นะทำให้ทันจิโร่เข้าสู่ วงการ หน่วยดาบพิฆาตอสูรนั่นเองทุกคน <laughs> เป็น F เขาเรียกเป็นไอดอลไอดอลคนหนึ่งของ ทันจิโร่นั่นแหละนะครับ ก็รหัสอันแรกเลยแล้วกันนะครับ ผมเป็น ใบหน้าของโทมิโอกะกิยูนะครับผมรหัส หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สอง สี่ แปด สอง หนึ่ง ครับ ต่อไปครับผมเป็นทรงผมของกิยูนะครับผมรหัส หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด แปด ครับ และต่อไปนะครับผมเป็นเสื้อของกิยูนะครับผม ห้า เก้า แปด ห้า ห้า สี่ สอง แปด ห้า เจ็ด ครับ ต่อมาอีกนะครับผมเป็นกางเกงของกิยู ห้า เก้า แปด ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ต่อไปครับผมเป็นดาบปราณวาลีนะครับผมของกิยูนั่นเอง เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หก ศูนย์ เก้า ครับ และสุดท้ายครับผมเป็นผ้าคาดเอวนะครับของกิยูนั่นเองครับผมเป็นผ้าประจำตัวของเขาเลยนะครับ รหัส หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด หก สี่ แปด สาม ครับ เพียงเท่านี้ครับผมก็เสร็จไปแล้วครับ คุณก็กลายเป็นโทมิโอกะกิยูเสาหลักเอ่อปราณวาลีได้แล้วนะครับ ทุกคนเป็นไงเท่มากหล่อเท่สุดๆนะครับก็หน้าค่อนก็จะค่อนข้างแบบหน้านิ่งนิดนึงเพราะว่ากิยูผมไม่เคยเห็นกิยูยิ้มเลยนะในการ์ตูนเขายิ้มไหม <laughs> ไม่เคยไม่ค่อยเห็นเขายิ้มนะกิยูเนี่ย ก็คือเป็นคนหน้านิ่งอ่ะเป็นคนที่แบบจริงจังมุ่งมั่นสุดๆอ่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบก็สามารถเอาไปแต่งกันได้นะผมนะก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับการสอนแต่งตัวเป็นเราดาบพิฆาตอสูรนะครับผมก็ วันนี้นะครับมาสอนเพียงตัวนี้แล้วกันทุกคนมีสี่ตัวด้วยกันทั้งหมดนะครับก็นั่นแหละตามที่ทุกคนได้เห็นไปนะครับก็เดี๋ยว part หน้านะผมใครที่รออยู่นะครับผมเราอสูรนะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้แบบเต็มๆแน่นๆคือลือแน่นอนครับผมสี่ตัวด้วยกันนะครับผมที่จะมาเพิ่มใน part ต่อไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนะครับในอนาคตนะครับผมผมจะรวบรวมนะครับผมเสาหลักทั้งเก้านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำมาต่ออีกนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากเห็นนะครับว่าเสาหลักทั้งเก้ามีตัวอะไรบ้างนะครับแล้วก็สอนแต่งตัวให้ครบทั้งเก้าตัวเลยนะครับทุกคนผมและลอร่าแล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอใหม่ part หน้าครับผมนะเดี๋ยวเจอกับพี่เป้นะครับในการไขความลับและกันทุกคนสำหรับใครที่คิดถึงพี่เป้นะครับถ้าใครชอบครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับวันนี้ไปแล้วจ้า
ดิฉันขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกัน วู้